วันนี้มาตามตัวเลขแนวทาง ถ่ายถ่ายชุดโค้งบ่
ท้ายสุดสุดท้าย หัวซักกันสิหัวซักทอง
ว่า
สุดท้ายสุดสุดท้าย
ตรงนี้แหละเจ๊
เออผู้ใดสิหัวผู้ใดสิดีผู้ใดสิดีดก็สิอยู่วังนี่ล่ะ
ผู้ใดสิได้แห่ก็อยู่ตรงนี้ผู้ใดสิได้ให้ก็อยู่ตรงนี้แหละ
แม่นครับแม่นครับ
ฝันบ่พอหรือจังได๋หรือเลขสูตร
เลขฝันเลขฝันบ่จ้อยเด้อเลขฝันบ่จ้อยนี่คือยายผู้เก่าหั่นล่ะ
ครับ
เราเราสิ อุ้มเด็กน้อยมาให้พ่อจ้อยครับ
ครับ
อุ้มเด็กน้อยมาให้พ่อจ้อยแล้วพ่อจ้อยก็เลยย่างไปหาเราเราก็เลย เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยพ่อไส้ครับกำลังสีย่างจูจาจูจากำลังข้านดีๆนี่แหละ
อ่า
อืม
เอามาให้พ่อจ้อยครับ
ครับผม
พ่อจ้อยที่แรกพ่อจ้อยว่าสิบ่รับพ่อจ้อยก็เลยรับเอาน้ำเหล้าเลยแล้วมาพ่อจ้อยก็มันก็สิมาเข้ากับเลขหลักพ่อจ้อยครับ
อืม
ครับ
เลขหลักพ่อจ้อยนี่หกกับเจ็ดพ่อจ้อยนี่ก็เป็นน้ำหกกับเจ็ดคือเก่าครับ
อืม
อืม
พ่อจ้อยเลยตั้งไว้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ตัวหนักคือสิบเจ็ดครับ
ครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ตัวหนักคันผู้ใดบ่อยากซื้อหลายตัวหลายคู่ก็คือซื้อแต่ของพ่อจ้อยน่ะสิบเจ็ดตัวเดียว
โอโล
โคโลครับ
อืม
คันมีคันมีอยู่ ร้อยหนึ่งก็ซื้อห้าสิบบาทครับ
อืม
ห้าสิบบาทหนึ่งก็จงไว้แต่ซื้อให้กิน อย่าไปบอมเบิดดิครับ มันสิคือแปดสามนี่ครับหงายหลังทวนนี่ครับ พ่อจ้อยขอร้องหลายๆครับ
สิบ อ๋อ
ก็จงไว้ครับจงไว้แต่ซื้อไข่ซื้อหยังไว้แต่ทอดให้ลูกให้หลานกินน้ำ
เอาที่ที่พ่อเคยบอกว่าชุดนี้ใช่ไหมที่พ่อถูกเท่าไหร่นะครับผม
ถือเท่านึงนี่พ่อจ้อยนี่ถือเท่านึงสุดนี่สุดไอ้บักศูนย์หนึ่งหกนี่เท่านึงถือแปดหมื่นครับเท่านึงถือแสนสองครับ
ครับ
ถือ
อืม
ถือเลี่ยนกันเลยครับ
อืม
พ่อจ้อยเคยถือครับเลขตัวนี้ คือศูนย์หนึ่งหนึ่งหกนี่ครับพ่อจ้อยเคยถือสามตัวรวดตรงๆเลยครับ
อืม อืม
อืม
อืมตรงๆเลย
ครับ
ถือในในใน ปีกายนี่แหละ ก่อนปีกายนี่
มันออกสองเทื่อพุ่นเด้ปีไก่แม่น
มันออกสองเดียเออเออมันออกสองเดียปีกายนี่ละ
โอ้พ่อจ่อยเลยได้พ่อจ่อยเลยได้
ปีกายนี่ละอ่า อ่า
ติดติดกันเลย
ติดติดกันเลยสิมีคนสิมีคนมากกับชิดคนในความฝัน
มัน
ครับ
ไปซื้ออิหยังเลขตัวสิไปซื้ออิหยังเลขตัวไม่ว่าจันเขาว่าไปซื้อตัวเก่าตัวว่าจันก็
อืม อ่า
มัน
ถือกันเจ้าว่าจัน
มันเบิ้ลสองวัดบ่เนาะ
เบิ้ลสองงวดครับ
อืม
พ่อจ้อยก็เลยเอาบานนี้ก็มีผู้มากระซิบพ่อจ้อยว่าเอาศูนย์ใส่เด้อว่าจันสิบหกว่าจัน
เออ
อืม
พ่อจ้อยก็เลยเอาเป็นหลักร้อยล่ะ จ้อย
สามตัวคือศูนย์หนึ่งหก
อ่า
ส่วนสองตัวก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อ่า มีเท่านั้น ก็คือผู้บ่มีอีหลีบ่มีอีหลีกันมีอยู่สิบบาทจังซี่ก็ ก็ซื้อก็ซื้อเบิดแมนซะมันบ่มีอะไร ซื้อแม่นเบิดซื้อแม่นเบิดตั้งสิบบาทละห้าบาทคูณห้าบาท
เออ
เออได้บ่ได้ก็นั่งตรงปงอยู่กันบ่มีนะกินลีก็หาแก้วหาหยังมากินจำลวกผักไป
มากินต้มปลากับพ่อจ่อย
กันบ่มีหลีมาหาพ่อจ้อยครับ แต่ว่ากันมีผัวจะมาเด้อ
เออ
<laughs>
บอกสิมาง่ายๆมาบ่ได้ดิครับพ่อจ้อยกันอยู่ดิ
เออ
ซุ่มมีลูกมีผัวจะมาครับ
เออ
อืม
แล้วก็ยังมาตัวพ่อจ้อยครับ
เออ
อืม
พอใจเป็นเงินหลายเลยนะสิ
ว่า เบิดเงินหลายแล้ว <laughs> ว่าว่าแต่ว่ามีผัวครับ
อืม
เมื่อเดียวผู้นั้นก็มาเอ้ยบ่มีนี่นั่นนี่นี่หลายครับนี่หลาย
อืม
เงิน
ครับมา
เงินนี่ใส่กระสอบไว้
โอ้ยใส่กระสอบไปครับ
แต่ว่าเบิดน้ำย้อนแนวเดียวนี่แหละ
โอ้เบิดนะ มาก็มาโพดมาเหลียครับ
โอ้ เออ
วันมาไต่อึ้งครับ
เดี๋ยวมัน
คนโสดครับกันว่าประกาศว่าแม่ห้างนางใหม่มาโว้ลังมารวยๆครับ
เดี๋ยวมันตัวพระจอยจะเตี้ย
เออตัวอยู่บ่เศร้ายักเดียว มันจะทุกข์กับยากครับมันจะหนีจะสินครับ
โอ้
ยักเทียจัง
แสดงว่าเงินเงินใส่กระสอบไว้บางหันนี่สอบ
เบิดครับเบิด ครอบครอบครอบเหลือตนคนครับ
โอ้ เออ
เหลือตนคน
ส่วนส่วนวันนี้ที่ทางช่องมาก็คือ จะได้เลขความฝันกับเลขล็อก
แมนครับ กับเลขกับเลขห้าตัวครับเลขประจำปีแล้วกับเลข วิ่งเลขแล่นพ่อจ้อยนี่ครับคันผู้ใดบ่นี้อย่างนี้นี่
อืม
อืม
รับตาซื้อซื้อก็ถือครับ
อืม
ครับผม
บอกไว้ก่อนครับ เลขห้าตัวไปยืนไว้เอาเลขหกกับเจ็ดไปติดครับ
วิ่งหกวิ่งเจ็ดใช่ไหมพ่องวดนี้
ครับ เพราะว่า
อืม
ย่าพ่อจ้อยจับมือซื้อเถอะครับ คันจับมือซื้อมันสิถือโพดครับ
เออ
<laughs>
อืม
แล้วเลขตารางของเรางวดนี้งวดที่เท่าไหร่ครับพ่อ
งวดที่เก้าสิบเก้าเก้าสิบครับ
เก้าสิบ
คันมันถืองวดนี้เป็นงวดที่เก้าสิบครับ
อืม เลขตารางเน้นไปตัวใดกับพ่อจอย
เลขตารางนั่นแหละครับเลขตาราง
เน้นเน้นตัวใดกับ
นั่นแหละครับวงกลมไว้นะครับเลขตารางครับ ตัววงกลมไว้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวโคโลเลย
ครับผม
หนึ่งเจ็ดนี่บ่
ครับ เพราะว่าพ่อจ้อยต้องต้องเสียแน่ในความฝันพ่อจ้อย
นี่คือเลขตารางนะครับ
เพิ่นแยกหลักอยู่พี่น้องบ่แม่นให้พี่น้องไปซื้อเบิดทุกตัวเด้
แมนครับ
เพิ่นแยกหลักหลักหนึ่งผู้ใดมักหลักหนึ่งก็มีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
แมนครับ
ผู้ใดมักหลักสองก็จะเป็นสองเก้าสองศูนย์สองเจ็ดสองสี่สินะพี่น้อง
แมนครับแมน
ผู้ใดมักหลักแยกหลักเอา
ก็คือก็คือเดี๋ยวนี้ความดันพ่อจ้อยก็ขึ้นหน่อยแล้วครับแต่เกี่ยวความดันพ่อจ้อยขึ้นหลายหลายครับ อ่า
ลงเลยครับผม
เพราะว่าหนึ่งคนกับหูจักความแล้ว
อืม
คนหูจักความหน้าใดครับ บอกปั๊บครับเลขหาตัวพ่อจ้อยยืนอยู่เอาเลขวิ่งพ่อจ้อยไปจับเลยครับ
อืม
โป้เอาโป้เอาครับ ซ้ำกันแล้วก็เฮาค้อนตีหัวไก่ครับ
อืม
อืม
มันถือคักหลายครับ
อืม
งวดนี้ถือหลายครับงวดที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่ครับ
อืม
คนถือนี่โทรมานี่บ่มีผู้ใดว่าบ่ถือ แต่ความดันพ่อจ้อยก็บ่อยากขึ้นปานใด
เออ
แต่กี้นี่โว้ย บ่อยากเว้าเลยครับ โอ้ยบ่ถืกจังซี่แหม
อืม
งวดนี้บ่มีครับมีหน่อยครับ
อืม
ผู้ว่าผู้ว่าบ่ถืกนี่มีหน่อย ถืกอยู่นำพ่อจ้อยสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อยครับ
แล้วแต่ผู้จะถือ
เออแล้วถ้าผู้สิถืก
แต่ว่าถือกันหลาย
ถืกหลายครับถืกส่วนหลายครับ
อืม
คนเริ่มสิฮู้จักความเริ่มสิมีเงินแล้วครับ
อ่า
เริ่มสิได้เงินครับ
ครับผม อืม
พอมีเงินทองถมเข้ามาเริ่มมีความคิดกันบ่
โอ้ยแมนครับบ่ต้องไปเล่นเนี้ยยากมากมายไกลกอกเรียกพ่อจ้อยออกมาปั๊บเลยวิ่งพ่อจ้อยออกมาปั๊บไปติดปั๊บเลยครับติดปั๊บซื้อปั๊บเลยครับนอนสว่างเลยครับ
อืม อืม
นอนถนับขึ้นเลยครับ พ่อจ้อยบอกเลย เลขประจำปีของพ่อจ้อยนี่ ปีหนึ่งนี่บ่บ่หลุดพอสองงวด ออกอยู่หม่องเก่าล่ะครับ
มีตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็มีศูนย์ครับมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีสามครับ ออกอยู่หันละบ่ไปใช้ดอก
อืม เลขประจำปี
อืม
ภายในปีนี้ใช่ไหมพ่อ
ภายในปีนี้ครับ
เอาขอดูตัวเลขความฝันพ่อหน่อยครับผม
ขั้นขั้นมันบ่เป็นบ้าออกศูนย์หนึ่งครับ
อืม คือ
ในสาวนี่ครับในสาวนี่
คือศูนย์หนึ่งหกเนี่ยพ่อเคยถูกมาแล้วสองงวดติดใช่ไหมครับพ่อ
ครับสองงวดติดครับ
สามตัวเลยใช่ไหมพ่อ
สามตัวครับเที่ยหนึ่งถือแปดหมื่นครับเที่ยหนึ่งถือแสนสองครับ
อ่า อ่า
อืม
อันนี้พ่อจ้อยว่าควบจริงครับ
ครับผม
ถือสองงวดติดต่อกันครับสองงวดติดต่อกัน อันนี้เลขความฝันพ่อจ้อยฝันว่าย่ายเอาเด็กเอาเด็กน้อยมาให้ครับ
อืม
คันมันขึ้นมันลงคันมันลงมันก็สิเป็นสิบหก
อืม
คันมันพอดีมันก็สิเป็นสิบเจ็ดคันมันขึ้นมันก็สิเป็นสิบแปด
ครับ
อืม
พ่อจ้อยว่าของสีเลยแต่ว่าพ่อจ้อยนี่มักสิบเจ็ดหลายครับงวดนี้พ่อจ้อยซื้อไปหกพันแล้วครับ
อืม
อืม
หกพันบาทครับตัวเดียว
โคโล
โคโลครับ
โอ
พ่อหันมาฝั่งนี้ก่อน
้
ตัวเดียวโคโลครับตัวเดียวโคโล
ครับ
อืม
ตัวเดียวโคโลครับ
ก็คือวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แมนครับ
มีทั้ง
พ่อจ้อยซื้อซื้อพ่อแต่พ่อจ้อยฝันแต่ที่แรกครับ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่ง
ได้เชิงเรียกฝัน
ขั้นออกไปยังที่แล้วอาจจะอันสิเต็มครับ
อืมพอแล้วครับ
อาจจะอันสิเต็มครับ
อืม
อาจจะอันสิเต็มครับ
เป็นเลขตารางกับเลขความฝัน
แมนครับ
ควบคู่กันเลยนะพ่อสำหรับวันนี้เนาะ
แมนครับเลขตารางมันก็เข่าครับเข่าสิบเจ็ดกับสิบแปดครับ
ครับเอฟ ซีจะได้ไม่สับสนนะครับผม
มันก็บ่หนีกันนี่พอเนาะเลขตารางกับหนึ่งเจ็ดเนาะ
เลขตาราง อ่าแมนครับ
เลขฝันกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ต้องเอาตัวอยู่ในตารางมันมันมันนั่นเพราะว่ามันอันนั้น
ขอบคุณขอบคุณพระจอยครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านสวัสดี
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ ครับแนวทางของพ่อจอยถ่ายชุดโค้งนี้เลยครับมื้อนี้ มาตามตัวเลขแนวทางหลังจากฟ้าเปิดแต่สิได้นั่งเว้านั่งจากันดีๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางออกมา หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดพี่น้องไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ เอฟ ซี มาของเพิ่นกันเอาน้ำเพิ่นได้อพี่น้องเด้อบำบัดเบิ่งเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนำแนวทางมีเขามีหลุด ที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ